อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ก็คือ
อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่สร้างใหม่นะครับ จุดตรงนู้น คือดั้งเดิม
เป็น ดั้งเดิม
แล้วก็มาจุดนี้สร้างขึ้นมาใหม่ ซึ่งอยู่ข้างๆกับโบสถ์นะครับ
ตรงนี้ก็จะเห็นผู้คนเยอะมากเหมือนกันนะ
ก็พื้นที่จะกว้าง กว้างกว่าจุดนู้นนะครับ ผู้คนก็
ต่อแถวเลย
คือคนเยอะจริง ๆนะครับ
ต่อแถวเลยนะ
ต่อแถวตรงนู้นก็ต่อแถวแน่นนะครับ ฝั่งนี้ก็ต่อแถวเหมือนกันแต่โล่งหน่อยนะครับ
ครับ
เพราะว่าพื้นที่ ค่อนข้างจะ กว้างขวาง กว่าตรงนู้นตรงนู้นจะเป็นมุมแคบหน่อยนิดนึงนะครับผมก็
มีอะไร ก็เดี๋ยวเผื่อคนมาแล้วอาจจะไม่รู้ว่าข้างหลังนี้มี
บางท่านก็ไม่รู้นะครับ ที่แรกผมก็ไม่รู้
ใช่
แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าด้านหลังก็มีนะครับ ถ้าผู้ชม ถ้าท่านเคยมาเนี่ยจะรู้ว่าด้านหลังมี บางท่านไม่เคยมาก็ ให้เดินมาจากด้านหน้านะครับ มาด้านหลังข้างๆของโบสถ์นะครับ จะเป็นจุดอีกหนึ่งจุดเป็นไฮไลท์นะครับ สวยงามมากตรงนี้นะครับ เหลืองอลามถ่ายรูปแล้วจะสวยมากนะครับท่านผู้ชมครับมาขอพรได้นะครับ แล้วก็ผูกผ้าแดงด้วยนะครับท่านผู้ชมครับผูกผ้าแดงขอพรนะครับ ต่อหลวงปู่นะครับหรือว่า
ท้าวเวสสุวรรณ
องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับผมนะครับ แล้วแต่ทุกท่านที่ศรัทธานะครับ มาขอก็จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาการเงินการงานนะครับ เงินทองนะครับ เรียนเชิญนะครับที่วัดจุฬามณีนะครับ คนเยอะมากกลางคืนก็เที่ยงคืนตีหนึ่งคนก็ยังเยอะอยู่นะครับ
เป็นไงไอ้เข้ามาครั้งแรกเลย รู้สึกยังไงเข้ามาตรงวัดเลยพูดตรง
ผม ไม่เคยเจอเลยฮะ ผมนึกว่าผมมาเนี่ย ผมนึกว่าคนจะมีแค่ผมคนเดียวนะฮะ จะมีแค่ผมคนเดียว ผมว่าจะมาบนบาน คักๆเลย
คือ
นะฮะมาแล้วคนเป็นล้านฮะ ทีนี้ไม่รู้ท่านจะให้ใครบ้างแล้วทีนี้
โอ้โห แล้วนี่ก็ดูเวลานี่ประมาณเท่าไหร่ตัวเนี้ย
ตอนนี้เวลาผมว่าประมาณเที่ยงคืนแล้วมั้งครับ ตอนนี้5 ทุ่มกว่าเลยครับผม
ยืนยันให้เขาดูเลยว่า5 ทุ่มกว่าจริงๆแล้วคนเยอะมากยังเยอะยังเยอะเลย
นะครับ นี่5 ทุ่มกว่าเลยครับ ครับ คนยังเต็มอยู่เลยฮะ
โดยเฉพาะ โอ้โห
กำลังมาก็มี
แล้วนี่ต่อแถวเลยนะ
ต่อแถวกำลังมาก็มีครับผมมาจาก
แล้ววันนี้เสี่ยบอลคิดว่าเราจะได้โชคไหมเอาตรง
โอ้โหระดับผมแล้วอยู่แล้วครับผม
ๆยังไงต้องได้เนาะเพราะว่า
นะครับ
ข้างหลังก็โน่นเต็มเลย
ใช่ครับผมนะฮะนี่ของแท้เลยครับต้นตำรับท้าวเวสสุวรรณครับ
นี่ ของแท้วัดจุฬานะชัดๆนี่มาวัดจุฬาโดยตรงนะครับ
ครับผม ครับ
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้ครับผม
มาตรงๆ
นะครับ
ตั้งใจไหมวันนี้
ตั้งใจมากเลยครับผม
เดินทาง
เดินทางออกจากสระบุรีประมาณหนึ่งทุ่ม
โอ้โห
ยังไม่ถึง1 ทุ่มเลยครับ
ศรัทธา
6 โมงกว่า
ครับก็
รถก็ติดนะครับ จากสระบุรีมานี่200 กว่าโลครับ
วันนี้อวยพรให้ FC หน่อย
วันนี้ก็อวยพรให้ FC ทุกท่านนะครับ สาธุเอาบุญ ขอให้ทุกท่านได้โชคได้ลาภนะครับ นะครับ ผมอาจจะถูก1 ล้านของพวกท่านอาจจะถูกคนละ10 บาทนะครับ <laughs> เพราะพวกท่านไม่ได้มากับผมนี่
อ๋อ
<laughs> นะครับ
แต่ถ้าเสี่ยบอลถูกรางวัลที่หนึ่งกลับมาไหม
โอ้ถ้าถูกรางวัลที่1แน่นอนครับผม
กลับมาที่นี่อีก
กลับมาครับ
โอเค
นะครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ครับสำหรับท่านที่ เดินทางมานะครับ สามารถจอดรถไว้ด้านนอกได้นะครับ สะดวกนะครับ อาจจะเดินเข้ามาหน่อย ถือว่าเดินออกกำลังกาย แต่ถ้ามีเด็กหรือคนแก่นะครับ แนะนำให้เข้ามาจอดด้านในนะครับ อาจจะไม่มีพื้นที่จอด แต่ก็ มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่นะครับ อาจจะมีช่องคือรถอาจจะเข้าอาจจะออก อาจจะมีจังหวะ รถออกแล้วเสียบเข้าแทนได้ แต่ถ้าจอดด้านนอกถนนก็เดินเข้ามาไกลหน่อย แต่มีจุดเด็ดนะครับท่านผู้ชมครับ เดินเข้ามาแล้วจะมีจอหนังนะครับ2จอ
หนังกลางแปลง
ฉายตลอดเวลานะครับ อยู่ที่วัดเนี่ยนะให้ชมคือคลายเครียดนะครับนะครับ ผมก็ก่อนจะเข้ามาถึงด้านในของวัดมีหนัง2จอ2แปลงให้ดูนะครับ
หลังจากมายืนเป็นไงสวัสดีมากครับสวัสดีครับผมเจอกันปีหน้า
ราตรีสวัสดิ์ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ ราตรีสวัสดิ์
เป็นไงครับเสี่ยบอลครับมาวัดนี้เป็นไงบ้าง
สุดๆครับ
สุดๆโดยเฉพาะ
สุดๆครับ โอ้โหคน
คนเยอะมากเลยนะ
โอ้ สุดๆเลย
นี่แล้วเสี่ยเขาเข้ามาข้างในนี่เขารู้สึกได้เลยเป็นไงบ้างเสี่ย
คือสัมผัส
สัมผัส
จากความเชื่อและ จิตที่เราศรัทธาอยู่แล้ว คือเข้ามาแล้วขนลุกเลย
ขนลุกเลย
สัมผัสส่วนตัวนะครับ
สัมผัสตัวได้เลยว่าโอ้โหไม่ธรรมดา แล้วโดยเฉพาะผู้คนเนาะที่หลั่งไหลกันมา ไม่ขาดสายจริง
คนมาเยอะมาก
เยอะมาก
แล้ว
นี่ตอนนี้เวลาที่เราถ่ายทำอยู่เนี่ย อัดคลิปอยู่เนี่ย 5 ทุ่มครึ่งแล้ว
5 ทุ่มครึ่ง
5 ทุ่มครึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ผู้คน
ยังแน่นขนาด
ยัง
แน่นอน
ถ้าตอนกลางวันนะไม่ต้องมาให้เหนื่อยครับ
ไปทุกพื้นที่
เพราะอะไรครับ
คนมันเต็ม
คนเต็ม
คนเยอะมาก
ครับผม เยอะนะครับ
ได้ข่าวว่า
เห็นบอกลุงที่ขายของบอกอยู่ที่วัดบอกว่าโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็ใกล้วันหวยออก
อ้าว คนจะเยอะมาก
คนแน่นมาก
ด้วยแรงศรัทธาเนาะ
ด้วยแรงศรัทธาคนก็อยากจะปลดหนี้
ครับผม หมดนี่
อยากจะมีโชค
โอ้
อยากจะ
ก็มาขอกับท้าวเวสสุวรรณ
เนี่ย
เพราะการันตีอยู่แล้วว่าถ้าท้าวเวสสุวรรณต้องที่
ก็วัดจุฬามณี
ชัวร์
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
ของเมืองไทยแล้ว
ถ้าเป็นเต่า
ถ้าเป็นเต่าก็ต้องหลวงปู่หลิว
ปูหลิววัดไร่แตงทอง
ต้นฉบับนะครับ
นครปฐม
ถ้าเป็นไอ้ไข่ก็วัด นู่นแหละเจดีย์
เจดี
อยู่ที่ภาคใต้ต้นตำรับ
ถ้าเป็นอยุธยา
ถ้าเป็นอยุธยาก็อะไรล่ะ
หลวงพ่อรวย
อ๋อหลวงพ่อรวย
วัดตะโก
วัดตะโกเลด
ครับผมเลข
ดังมาก
ดังมากนะคือเราก็พูดกันตามความเป็นจริงนะ
ตามความเป็นจริงที่คน
เอาเป็นจริงเลยไม่ได้ว่าไปอะไร
ผู้คนศรัทธา
ที่ศรัทธาจริงๆ
การต้นตำรับของท้าวเวสสุวรรณที่โด่งดังที่สุดเป็นวัตถุมงคลที่แพงที่สุดก็คืออยู่ที่วัดจุฬามณีนี่แหละ
ครับผม วันนี้ตั้งใจมาเอากี่ล้าน
ผมเลยครับ
ครับ
ร้านเดียวพอแล้ว
ล้านเดียวนะ
ใช่ครับ
คุณพูดเองนะล้านเดียว
ใช่ครับ
ถ้าคุณถูก3 ล้าน
ถ้าทำรักก็เป็นบุญผมอีกครั้งหนึ่งครับผม
คุณก็ต้องเอา2 ล้านไปบริจาคก่อนสิครับ
โอ้ยผมทำบุญอยู่แล้ว
ขอทำบุญอยู่แล้ว
ตอนนี้ผมกำลัง อะไรนะตอนนี้ เรียนเชิญทุกท่านทำบุญ
ร่วมทำบุญ
ไอ
เขา
ชุดนุ่งห่ม
ชุดนุ่งห่มของผ้า
เขาเรียก
ของพระ
ชุดจีวรนี่เหรอ
จีวร
อ๋อ
มีเสื้อหนาว แล้วก็อะไรหลายอย่างเลยเป็น
เค
ทั้งชุดเลย
รื่องทั้งชุด
เป็นหมวกเป็นไหมพรม
ใช่ครับ
ครบเลยเครื่องทรง
ใช่
เครื่องชุดกันหนาวของพระ
กันหนาวของพระ
พระ
ครับผม
ก็บอกตรงนี้ได้เลยครับ
จะไปถวายที่วัดเทพบุตรบรรพตนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดมีผู้ศรัทธาเยอะได้เยอะเราก็จะแบ่งไปถวายวัดอื่นด้วยนะครับ
อ๋อ
ชุดละ
ในเขต
399 บาทจะได้พระหนึ่งองค์ แต่ว่าถ้าท่านจะร่วมทำบุญแค่บาทเดียว2 บาท20 บาท30 บาทก็ได้ครับ
ครับท่านจะได้พระ
และ ถ้าได้พระก็คือ399 บาท
399 บาท
คือหนึ่งชุดเลย
คือก็มีถ้า390 บาทก็จะมีพระ
มอบให้
มอบให้ไปบูชา
มอบให้ บูชา
นะครับ
ถ้าสิ่งตอบแทนน้ำใจเล็กๆน้อยๆ
เป็นน้ำใจครับ
ใช่ครับผม
พูดว่าอย่างนั้นกันแล้วกัน
ก็ถือเป็นสิ่งตอบแทนน้ำใจเนาะ
ตอนนี้ได้ประมาณ20 กว่าชุดแล้วครับ
อ้าวก็ถือว่าแสดงว่า
ได้ประสบผลสำเร็จเยอะ
ประสบความสำเร็จนะ
เยอะมากครับเพราะว่าแต่ว่าผมจะไป
ใช่
ถวายนะประมาณ ปลายเดือนนี้แหละครับประมาณ27 28 29นี่แหละฮะ
ตั้งเป้าไว้ประมาณอยากได้สักกี่ชุด
ก็แล้วแต่ครับผมที่ว่าเพราะว่าวัด เฉพาะวัดนั้นนะผมเอาแค่18 ชุด
อ๋อ18 ชุด
แต่ว่าที่มันเกินแล้วก็จะนำไปถวายวัดอื่น
ครับผม งั้น
พระอยู่ที่วัดมีแค่8 องค์เอง
8 องค์เองงั้นก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
8 องค์ ใช่สาธุครับผม
ถ้าถูก 3 ล้านอีก2 ล้านจะเป็นของพวกนี่ฮะที่ดูอยู่
ใช่ถูกต้องครับผมนะฮะใครดูผมให้ดูเลยครับผม
เสี่ยแต่ว่าก็พูดเองเมื่อกี้ก็บอกว่าผมต้องการล้านเดียว
ครับ
ครับ
ระดับผมไม่มีหรอก3 ล้านฮะ
ครับผม
พ่อผมซื้อที่เลย ชุด4 ใบ
4 ใบ
24 ล้านเนี่ย
คุณนี่แค่มองตาก็รู้นะ
ผมขอ12 ล้านครับ
ครับผม
2 ใบผมซื้อ2 ใบ
2 ใบแต่ขอ 12 ล้าน
2 ใบ 12 ล้าน
ใบละ6 ล้าน โอ้โหใบ12
ขอให้ได้ขอให้โดน
ถ้าถูกจะมา
ถ้าถูกจะมา
ที่นี่อีก
กราบที่นี่อีกและมาแก้บนที่นี่อีก
เอางี้กันเสี่ยก็บอกถ้าเกิดแสดงว่าเสี่ยก็ต้องการ ประสบความสำเร็จเนาะถือว่าเราขอประสบความสำเร็จเรื่องทุกอย่างแล้วกัน
ประสบความสำเร็จใช่
อะไรที่มันคิดที่มันไม่ดีก็ขอให้กลับมาเป็นดีทั้งหมด
ใช่
ให้มันแล้วก็ดีก็คืออันไหนดีก็ให้มัน ขึ้นไปอีกเยอะๆ
ครับ
ใช่ไหมเสี่ย
ถ้าผมประสบผลสำเร็จ
ครับ
ได้12 ล้านจริงผมจะสร้างท้าวเวสสุวรรณคู่หนึ่ง
ครับผม อันนี้เราพูดตรงๆเลย
ใหญ่เท่าตัวคนเลย ไปถวายวัด
ถวายทาน สร้างถวายทาน
ไว้ทานเลย
ใช่ครับ
ก็ถือว่าดีเนาะไปดี
ใช่ครับ
วันนี้เราก็3 คนนะครับก็โดยเฉพาะเสี่ยบิวนะครับแล้วก็เสี่ยบอลครับผมก็ไชยภัทรนะครับ ก็วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมากราบนะครับกราบไหว้แล้วก็ขอพรนะครับจากท้าวเวสสุวรรณโณของวัด จุฬานะครับ ก็อยู่ที่สมุทรสงครามนี่เองเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับก็เราก็ได้ ขอพรเขาเรียกว่าขออะไรนะ
ขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับทาง FC หรือทางผู้ชมที่ได้ดู
FC ด้วย
สีด้วยครับผมนะฮะ
นะครับ
ขอให้ทุกท่านได้บุญด้วยกันนะครับ
ถ้าใครได้ดูเรา
ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี
ครับผม
ครับผม
ถ้าใครได้ดูแล้วบอกต่อไป
ครับผมถ้าจะถูกหวยอีก10 บาทเพิ่มขึ้น
ถูกต้องครับ
จากถูกเมื่อกี้แค่10 บาท
ครับ
ถ้าจะได้อีก10 บาท
โอเคสุดยอดเลยครับผม วันนี้ก็
เพราะว่า รางวัลที่หนึ่งคนที่มาเนี่ยไปหมดแล้วครับเอา10
เอาเหรอ
บาทก็พอ
เอาเหรอ โอเค ครับผมก็
ครับ
แค่นี้นะครับครับเดี๋ยวเจอกันงวดหน้าแล้วกันเนาะ
ครับผม
ครับไปที่อื่นแล้วกันครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับ